แม่งโหดร้ายจัง ยิ่งดูข่าวไปนานๆวันเข้า ดูนักวิชาการ ดูท่านอาจารย์ ท่านด็อกเตอร์ต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยหลายๆ มหาวิทยาลัยออกมา วิเคราะห์วิจารณ์เรื่องน้องหยก ดารานักแสดงนักร้องพิธีกรต่างๆ ที่ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องน้องหยก บางท่านสนับสนุนการกระทำ บางท่านก็ไม่ได้สนับสนุนการกระทำ แต่คุณรู้ไหม คุณคือคนกลุ่มหนึ่งที่เด็กๆอีกหลายคนเขามอบความเคารพความรักความเชื่อใจ ความเป็นไอดอลในตัวของพวกคุณทำให้พวกเขาศรัทธา ยิ่งเป็นช่วงวัยที่เป็นช่วงวัยมัธยมศึกษาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสื่อ เขาให้ความสำคัญกับเพื่อน เขาให้ความสำคัญกับค่านิยม เขาให้ความสำคัญกับกระแส และคุณก็เอาประเด็นตรงนี้มาใช้พวกเขา ตอบแม่มาหน่อยเถอะว่าถ้าวันหนึ่งน้องหยกหมดประโยชน์แล้วเนี่ย วันนี้เขาไม่มีพ่อแม่ละ พ่อแม่ไม่ได้ออกมายอมรับเขา ญาติพี่น้องไม่มี ครูบาอาจารย์บางท่านไม่มี สังคมในโรงเรียนน่าสงสารเด็กๆที่เรียนกับน้อง บางคนออกมาโอดครวญแล้วว่าฉันไม่อยากนั่งกับเธอ ถึงขั้นย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้น้องออกไปนั่งแบบโดดเดี่ยว นี่มันคือสังคมที่เราต้องการให้ลูกเราเยาวชนของเราเป็นเหรอ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าในสิ่งเหตุการณ์ที่ว่าเราเลี้ยงลูกเราเนี่ยมันแบ่งเป็นช่วงวัย ระบบการศึกษามันไม่ได้ผิดหรอก ระบบการศึกษาเนี่ยก็ทำมาพร้อมกับวิวัฒนาการของเด็กอยู่แล้ว ปฐมวัยเป็นเป็นเด็กที่อนุบาล เด็กเตรียมอนุบาล เราต้องฝึกสอนเขาในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาให้ได้เอง พอขึ้นมาประถมศึกษาเราก็ฝึกเขาเรื่องภาษาเรื่องการคำนวณ พอเข้ามาอยู่มัธยมต้นก็ให้เขามากขึ้น ความรู้มากขึ้น สังคมเพิ่มขึ้น จริยธรรม วัฒนธรรมมากขึ้น ประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่เราควรจะเน้นให้กับเด็กๆ พอมาวันนี้เด็กส่วนหนึ่งเริ่มก้าวร้าว แทนที่เราจะค่อยๆดัดให้พวกเขากลับมาเป็นเด็กที่ปกติ กลับสนับสนุนให้เขาก้าวร้าวมากขึ้น กลับสนับสนุนให้เขาเป็นต้นแบบให้เด็กๆคนอื่นทำตาม เพื่อสร้างกระแส เพื่อปั่นป่วน เพื่อใดๆไม่รู้ แต่มันย้อนแย้งกันกับสถาบันครอบครัวที่เราพยายามเลี้ยงลูกเราให้ออกมาไม่เป็นปัญหากับสังคมอ่ะ คุณเคยนึกถึงพ่อแม่ส่วนหนึ่งที่เป็นแบบฉันไหม ที่เขาพยายามดูแลลูกเขาไม่ให้มาเป็นปัญหาให้ใครต้องเดือดร้อนกับลูกของเราอ่ะ แล้ววันนี้พอมันมีแบบนี้ขึ้นมา คุณเอาความรัก ความเคารพ ความศรัทธา ความเชื่อมั่นในตัวพวกคุณ ความเป็นไอดอลในตัวพวกคุณในจิตใจของลูกๆเรา มาพาให้เขาหันเหจากวงโคจรเดิมเส้นทางเดิมที่เขาควรจะเป็น คุณไม่สงสารพวกเราที่เป็นพ่อแม่บ้างเหรอ คุณกำลังรังแกเราอยู่นะ เราเองก็ประชาชนนะ แล้วความเห็นต่างของแต่ละคนน่ะคือมันไม่เท่ากัน ถ้าในเมื่อวันนี้พวกคุณ เริ่มต้นจากรั้วมหาลัยก่อนเนาะ ไอ้ม็อบต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทะลุฟังทะลุฟ้า อะไรก็แล้วแต่ราษฎรทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในรั้วมหาลัยมาก่อน เด็กอายุสิบแปดขึ้นไป ทุกวันนี้คุณลงมาถึงระดับมัธยมต้นละ ต่อไปคุณคงไปถึงระดับอนุบาลเนาะ ม็อบคงจะเกิดตั้งแต่สมัยอนุบาลน่ะ แม่หนูไม่แปรงฟัน แม่หนูไม่กินนม แม่หนูไม่นอนกลางวัน แบบนี้ปะ กรรม คุณกำลังรังแกพวกเรา คุณกำลังรังแกเด็ก คุณบอกมาดิว่าคุณจะเลี้ยงหยกไปตลอดชีวิตเขาปะ มันไม่มีใครหรอกที่อยากให้ลูกเรามีพฤติกรรมแบบหยก ต่อไปเด็ก ทำผิดก็ไม่ต้องขอโทษ วันนี้ถ้าน้องออกมาขอโทษและยอมรับกติกาก็จบละ แต่พวกคุณก็ยังจะผลักดันว่าการกระทำของน้องมันถูก การกระทำของน้องมันเป็นสิทธิเสรีภาพ ในส่วนตัวของเขา แต่แม่ก็บอกแล้วไงว่า คุณก็เลือกสิ ประเทศเรามีทางเลือกมากมาย ทำไมต้องไปพยายามเปลี่ยนกฎระเบียบ ทำไมต้องไปทำให้กฎระเบียบมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ ทำไมต้องพยายามเปลี่ยนสถานศึกษาเพื่อคนคนเดียว ทำไมต้องพยายามแสดงความเป็นตัวตนออกมาว่าว่าทุกคนต้องเห็นว่าสิ่งที่ฉันพูดอยู่มันคือถูกต้อง ทั้งๆที่พฤติกรรมก้าวร้าวต่างๆที่ผ่านมาทำให้น้องติดคดีความ มันไม่มี มันมีคนออกมา support ไง มันมีคนออกมาสนับสนุนไง แล้วน้องก็คิดว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคือความถูก พวกคุณกำลังทำให้พวกเราเลี้ยงลูกยากขึ้น พวกคุณ ไม่มีลูกใช่ไหม หรือพวกคุณยินดีที่จะให้ลูกของเราโตขึ้นมาเป็นแบบหยก ช่วยตอบคำถามแม่ที